สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนนะครับ คุณครูและนักเรียนลูกๆที่รักของ Buengsamphan Wittayakom ทุกคนนะครับ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมนายมนตรีสำเภาผู้อำนวยการโรงเรียน Buengsamphan Wittayakom จะได้มีโอกาสมา พูดคุยทำความเข้าใจกับ ลูกๆนักเรียนนะครับ ผู้ปกครองแล้วก็คุณครู เพราะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทางรัฐบาลนะครับทางสพฐ.ประกาศให้เป็นวันหยุดเรียนแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการ ก็คือวันที่หนึ่ง มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทางโรงเรียนบึงสัมพันธ์จึงอยากมาทำความเข้าใจกับนักเรียน แล้วก็ผู้ปกครองรวมถึงคุณครูซึ่งคุณครูเราได้มีการประชุมพูดคุยกันวันนี้แล้วนะครับในการประชุมประจำเดือนเพื่อให้คุณครูได้รับทราบสิ่งที่จะต้องเตรียมการในช่วงของการปิดเรียน แล้วก็เตรียมความพร้อมของอาคารเรียนสถานที่สำหรับลูกๆเมื่อเปิดเรียนมาในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับนักเรียนผู้ปกครองและคุณครู ประมาณ หกเจ็ด เรื่องดังต่อไปนี้นะครับ ก็เรื่อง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 แรกก็คือแน่นอนที่สุดนะครับกำหนดวันปิดเปิดภาคเรียนครั้งแรกสพฐ.กำหนดว่าเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม แต่ด้วยเหตุการณ์สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส โคโรนานะครับหรือโควิด สิบเก้า ทำให้สถานการณ์ของโลกของประเทศรวมถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องมีอัน มีผลกระทบนะครับในการที่จะเปิดภาคเรียนก็เลยส่งผลทำให้ รัฐบาลเห็นความสำคัญเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและก็ของบุคลากรทางทางการศึกษาก็เลยเลื่อนให้ไปเปิดวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างที่นำเรียนให้ทราบแล้วเพราะฉะนั้น ในช่วงของการปิดเรียน ก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนภาคเรียนที่หนึ่งนะครับอยากให้ ลูกๆนักเรียนนะครับอยากให้ผู้ปกครองได้ช่วยดูแลเตรียมความพร้อมของนักเรียนให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยเตรียมความพร้อมป้องกันให้นักเรียนปลอดภัยจาก โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็เมื่อเปิดเรียนจึงจะสามารถเข้ามาเรียนได้ตามปกติหากสถานการณ์คลี่คลายก็คงจะมีการจัดการเรียนการสอนเขาเรียกว่าการเรียนการสอนแบบออนไซต์คือมาเรียน บนพื้นที่จริง นะครับในห้องเรียนจริงในสถานการณ์จริงแต่ถ้าสถานการณ์มันไม่คลี่คลายมันอาจจะส่งผลทำให้นักเรียนต้องมีการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ซึ่งอันนี้คือคือโจทย์คือการบ้านที่โรงเรียนต้องมาวางแผนทั้งเรื่องของตารางเรียนทั้งในเรื่องของกลุ่มที่นักเรียนจะเรียนรวมถึงเทคโนโลยีสื่อที่จะต้องใช้นวัตกรรมเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากที่สุด เพราะฉะนั้นที่จะต้องฝากก็คือนักเรียนจะต้องดูแลตัวเองผู้ปกครองจะต้องดูแลลูกหลานดูแลครอบครัวของตัวเองนะครับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดที่อยู่ในครอบครัวไม่ให้ไปเกี่ยวข้องหรือไม่ให้ไปติดเชื้อโควิด สิบเก้า และถ้าหากมีการติดสิ่งแรกที่จะต้องทำคือแจ้งอสมแจ้งผู้เกี่ยวข้อง นะครับเพื่อนำตัวสู่การบำบัดรักษาจะเป็นวิธีการจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดและที่สำคัญจะไม่เผยแพร่ไปยังบุคคลอื่นเช่นเพื่อนบ้าน เช่นเพื่อนบ้านหรือบุคคลในสังคมที่ในชุมชนที่เราอาศัย นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ให้ท่านได้เตรียมความพร้อมแล้วก็ดูแลสุขภาพอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากดูแลร่างกายให้แข็งแรงรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะออกกำลังกายอันนี้คือปัจจัยพื้นฐานเบื้องต้น นะครับแล้วก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่หรือสถานที่ที่มีการชุมนุมมีการแออัด พื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยง ต่างๆซึ่งทุกท่านทราบดีอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นโรงมหรสพโรงภาพยนตร์ตลาดนัดคนที่รวมคนกลุ่มเยอะๆแล้วโดยเฉพาะอยู่ในห้องอับในห้องแอร์มีโอกาสที่จะเสี่ยงค่อนข้างมาก ประเด็นสำคัญคือเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่ ก็คือตอนนี้เวลาติดแล้วไม่มีอาการไม่แสดงอาการเพราะฉะนั้นดูยาก นะครับดูยากมากเลยเพราะว่าเราไม่ทราบว่าคนไหนเป็นอย่างไรบ้าง มีอาการหรือติดเชื้อมาจากที่ไหนจะจะทราบก็คือจากการตรวจเช็คจากโรงพยาบาลจากแพทย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นฝากให้ทุกคนได้ดูแลและกำชับนักเรียนในความปกครองของท่านนะครับ ในในในสิ่งที่อยากโรงเรียนอยากเห็นท่านมีส่วนร่วมกับโรงเรียนก็คือในช่วงของการปิดภาคเรียน นะนักเรียนอาจจะได้เรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียนสามารถสืบค้นแหล่งเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตมีมากมายหลายล้าน หลายล้าน เว็บไซต์มาก หลายหลากหลายวิชามากเพราะฉะนั้นหากนักเรียนมีความสนใจเนาะในช่วงที่ยังไม่มาเรียนเนี่ย นักเรียนก็อาจจะเข้าไปเรียนรู้จากแหล่งต่างๆเหล่านี้หรือ ขอข้อมูลจากคุณครูที่ปรึกษาโดยเฉพาะนักเรียนชั้นมสอง มสาม มห้า มหก ปีการศึกษาหน้านะครับนักเรียนสามารถประสานงานกับครูที่ปรึกษาซึ่งนักเรียนมีครูที่ปรึกษา ทราบอยู่แล้วนะครับส่วนนักเรียนระดับชั้นมหนึ่งกับมสี่ หลังจากคลิปนี้ออกไปก็อยากจะให้นักเรียนเดิมของเราเนี่ย หากมีน้องหากมีเพื่อนบ้านหากมีรุ่นน้องนักเรียนที่โรงเรียนเดิมก็อยากให้ส่งคลิปนี้ให้ดูด้วยว่า โรงเรียนมีความเป็นห่วงนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนโรงเรียนเราไม่ว่าจะเป็นทั้งศิษย์เก่าหรือศิษย์ปัจจุบันหรือที่กำลังจะเข้ามาในมหนึ่งและมสี่ในอนาคตนะครับที่สำคัญคืออยากให้มีความมีความพร้อมในการเรียนหากจะต้องมีการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ก็อยากให้ท่านได้เตรียมอุปกรณ์ นะเตรียมอุปกรณ์ที่ท่านมีอยู่ให้พร้อม นะหรือหากไม่มีจริงๆก็ไม่ได้เป็นปัญหาอุปสรรคอะไรให้ท่านแจ้งผ่านครูที่ปรึกษานะครับว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมเช่นไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีเครื่อง พี ซี ไม่มีโน้ตบุ๊ก นะเดี๋ยวครูเดี๋ยวโรงเรียนมีวิธีการในการดูแลช่วยเหลือ นะครับในการเรียนการสอนเพื่อให้มันออกมาสมบูรณ์มากที่สุด ที่สำคัญนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ย้ำว่านักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ตอนนี้ให้ทุกคนติดตามประกาศ ของโรงเรียนซึ่งโรงเรียนก็ยึดถือมาจากสพฐ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า โรงเรียนก็จะประกาศผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน ประกาศผ่านเพจของโรงเรียนประกาศผ่านครูที่ปรึกษา ซึ่งถ้าเป็นนักเรียนเดิมม สาม ม ห้า ม สอง ม สาม ม ห้า ม หก นักเรียนก็สามารถติดต่อผ่านครูที่ปรึกษาได้เลยแต่สำหรับนักเรียนใหม่อาจจะต้องอาศัย สิ่งที่จะต้องอาศัยความร่วมมือกับเพื่อนนักเรียนกับรุ่นพี่หรือโทรศัพท์มาที่โรงเรียนหรือติดต่อทางเพจของโรงเรียนนะครับเพื่อท่านจะได้อัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลา เพราะตอนนี้โรงเรียนก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายของสวทของจังหวัดของสพมเพชรบูรณ์เพราะมีการ รายงานให้เกี่ยวรายงานผู้เกี่ยวข้อง แล้วก็มีข่าวข่าวเคลื่อนเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นะครับอันนี้อยากให้ทุกคนได้ได้สบายใจส่วนหนึ่ง และที่สำคัญคือจะได้รู้ข้อมูลสถานการณ์ว่าตอนนี้โรงเรียนเตรียมการอย่างไรหรือลูกเรา หรือนักเรียนในความปกครองของเราจะต้องเตรียมการในการเรียนภาคเรียนใหม่อย่างไรอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะทำความเข้าใจวันนี้ก็คืออยากจะแสดงความยินดีกับนักเรียน ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและม หก นะครับนำเรียนอย่างนี้นะครับ นักเรียนชั้นม สามและม หกเนี่ยเขากำหนดให้มีการสอบ วัดผลระดับชาติหรือเรียกว่า โอเน็ต นะครับตอนนี้ผลประกาศผลการสอบ โอเน็ต ทั้งม สามและม หก ออกมาแล้ว แล้วก็วันนี้ผมจะขออนุญาตแสดงความยินดีกับนักเรียนซึ่งมีรายชื่ออยู่ในมือผมเนี่ยประมาณทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกันทั้งม สามและม หก นะครับเพราะสอบ โอเน็ต มีเฉพาะ การศึกษาภาคบังคับคือม สาม แล้วก็การศึกษาขั้นพื้นฐานคือระดับชั้นม หก นะครับเอาระดับชั้นม หก ก่อนเนาะเพราะเพิ่งประกาศล่าสุดนักเรียนของเราคือ นายภูวฤทธิ์ทองปิ่นนะครับนักเรียนชั้นม หกทับสามเนี่ยมีคะแนนสอบ โอเน็ต สูงสุด คะแนนสอบวิชาสูงสุดที่สอบคือวิชาภาษาไทยเป็นนักเรียนที่ทำคะแนนได้สูงสุดของสพมเพชรบูรณ์เลยนะครับสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์คือได้แปดร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เต็มร้อยคะแนนได้ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ได้สูงสุดของสพมเพชรบูรณ์ และนักเรียนม หก เรา ทุกคนนะหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคนเนี่ยมีผลการสอบ โอเน็ต นะสูงขึ้นทุกรายวิชานะครับ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษสังคมศึกษาภาษาไทย สูงขึ้นทุกวิชาจากปีเมื่อเปรียบเทียบกับปีหกสองที่สำคัญ นะครับเรามีสูงกว่าระดับชาติหนึ่งวิชาคือวิชาภาษาไทย คือนักเรียนม หก เนี่ยสามารถทำคะแนนสูงกว่าคะแนนสอบระดับชาติ นะครับแล้วก็เป็นคะแนนที่ดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมแล้ว นักเรียนโรงเรียนมีทั้งหมด สามสิบเก้า โรงเรียนในสพมเพชรบูรณ์โรงเรียน Buengsamphan Wittayakom มีผลการสอบคะแนนมาเป็นที่หก จากทั้งหมด สามสิบเก้า โรงเรียน นะครับ เรามาเป็นอันดับที่หกแล้วก็มีนายภูวฤทธิ์ทองปิ่นได้คะแนนสูงสุดในวิชาภาษาไทย อันนี้คือสิ่งที่น่ายินดีก็ต้องขอบคุณลูกๆนักเรียนม หก ทุกคนนะครับที่ช่วยกันทำผลงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติวเสริมที่โรงเรียนจัดการให้ที่โรงเรียนเพิ่มเติมให้ทุกคนก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมอันนี้ก็อยากจะชื่นชมไปยังผู้ปกครองด้วยในฐานะที่มีส่วนร่วม ชื่นชมไปยังคุณครูคุณครู ทุกคนและก็นักเรียนนะที่สำคัญคือนักเรียน สำหรับนักเรียนชั้นม สาม นะครับเรา เราในสำหรับปีการศึกษานี้ ทางสพฐไม่ได้กำหนดบังคับให้ทุกคนต้องสอบเรามีนักเรียนชั้น <coughs> ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคน มีสมัครใจสอบนะครับสำหรับม สาม เขาให้ให้สอบตามความสมัครใจมีสมัครสอบไปแค่หกสิบสองคน นะครับย้ำว่าเรามีสมัครใจไปสอบแค่หกสิบสองคน ปรากฏว่า สำหรับผลการสอบ โอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการสอบของนักเรียนเรามาเป็นลำดับที่สิบสี่ นะครับผลการสอบมาเป็นลำดับที่สิบสี่จากทั้งหมดสามสิบเก้าโรงเรียน นะครับเพราะฉะนั้นก็ชื่นชมนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษารวมทั้งผู้ปกครองและคุณครูที่มีส่วนร่วมทุกคนครับแล้วก็มีนักเรียนที่ทำคะแนนได้ยอดเยี่ยมที่ได้สูงสุดเดี๋ยวผมจะนำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ ในวันนี้วันนี้คือวันที่ยี่สิบเก้านะครับขออภัยเราได้ทำพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีคะแนนการสอบเป็นที่หนึ่ง ในแต่ละวิชานะครับให้ไปแล้วให้กับนักเรียนไปแล้วซึ่งบางคนมีผู้ปกครองมาร่วมแสดงความยินดีด้วย นะเดี๋ยวภาพต่างๆนี้คงจะไปลงใน ในไลน์กลุ่มในเพจของโรงเรียนให้ท่านได้ชื่นชมให้นักเรียนได้ชื่นชมอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตชื่นชมเนาะสดุดีนักเรียน ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ผลการทดสอบ โอเน็ต นะครับคนที่หนึ่งนะครับนักเรียนชื่อนางสาว พัชราพุ่มพวงนะครับคะแนนภาษาไทยได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับอันนี้คือสูงสุดในวิชาภาษาไทยของนักเรียนม สาม และก็อีกคนหนึ่งคือนางสาวภัคพรบุญเตี้ยนะครับเป็นนักเรียนสามทับหนึ่ง คะแนนได้เท่ากันคือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ สามนางสาวพัชรา นางสาวพัชราพุ่มพวง อันนี้ก็เป็นคนเดิมนะภาษาอังกฤษนะครับวิชาภาษาอังกฤษโอเน็ตเขาได้หกสิบห้านะครับนางสาวสุชัญญาคำแพงนักเรียนม สามทับหนึ่งคณิตศาสตร์ได้สี่สิบสี่นางสาวสุทธินันท์พินิจกลางสามทับห้าคณิตศาสตร์ได้สี่สิบสี่นายอนุรักษ์อินลับนะครับสามทับหนึ่งวิทยาศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์ได้สี่สิบเจ็ดอันนี้ทั้งหกคนนี้นะครับ เป็นหนึ่งในหกสิบสองคนที่ไปสอบ นะครับก็จึงจึงไม่ได้จะบอกว่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนก็ไม่ได้เพราะอันนี้เขาให้สอบตามความสมัครใจ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็อยากชื่นชมนักเรียน ซึ่งทุกคนที่ผมจะกล่าวทั้งหมดเนี่ยได้รับมอบเกียรติบัตรในฐานะที่ทำคะแนนสูงสุดทั้งสอบโอเน็ตและก็สูงสุดในในรายวิชาของโรงเรียนตลอดหลักสูตรสำหรับม หก นะครับม หก ถูกบังคับด้วยให้ทุกคนต้องสอบนะครับเป็นไปตามหลักสูตร นักเรียนทุกคนต้องสอบโอเน็ตปกม หก ของเรานายภูวฤทธิ์ทองปิ่นนะครับนักเรียนหกทับสามได้คะแนนสูงสุดของสวมเพชรบูรณ์คือ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับและนอกจากนี้ภูวฤทธิ์ก็ยังได้คะแนนวิทยาศาสตร์สูงสุดคือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับนางสาวสุธารินีทีเจริญนะครับนักเรียนม หกทับสามได้คะแนนคณิตศาสตร์สูงสุดคือ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า อันนี้ก็คือได้เคยเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งขันคณิตคิดเร็วนะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกด้วย คนที่สิบนะครับนางสาวชยานิตลีลา ลีลาวชิโรภาสนะครับ <coughs> ได้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษสูงสุด คือ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดห้า คนที่สิบเอ็ดนะครับนายนราธิป <coughs> ใจอยู่ นักเรียนม หกทับหนึ่ง ได้คะแนนวิชาสังคมสูงสุดคือห้าสิบหกคะแนน ทั้งหมดทั้งสิบเอ็ดคนนี้คือเป็นผลจากการสอบโอเน็ตทั้งม สามและม หก อันนี้ขอชื่นชมนะครับแล้วก็ปรบมือให้ดังๆก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับอีกเก้าคนนะครับซึ่งมีคะแนนสูงสุด ตลอดหลักสูตรของการเรียนไม่ว่าม สาม หรือม หก นะครับทำคะแนนทำเกรดเฉลี่ย มีผลการเรียนเกรดเฉลี่ยสูงสุดของ ของระดับชั้น นะครับคือระดับที่หนึ่ง สอง สามมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ นายธนโชติบัวคงนะครับนักเรียนชั้นม สามทับห้าได้คะแนนอันดับที่หนึ่งได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้า คนที่สองนะครับนางสาวอารยา ละตาตก ละละดาดกนะครับขออภัยนะครับนางสาวอารยาละดาดกนะครับม สามทับห้า มาเป็นอันดับที่สองได้คะแนน สามจุดเก้าเจ็ด ลำดับที่สามนางสาวพัชราพุ่มพวง สามทับห้า อันดับที่สามได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก และก็อันดับที่อ่าลำดับที่สามเหมือนกันคือนางสาวสุ สุธินันท์พินิจการม สามทับห้าได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก เช่นเดียวกัน นะครับสำหรับม หก นะครับสำหรับม หก ที่ได้คะแนนเกรดเฉลี่ยสูงสุดก็คือหนึ่งนายภูวฤทธิ์ทองปิ่นม หกทับสามได้อันดับที่หนึ่งนะครับโปรแกรมสายการเรียนคือวิทย์คณิต อันดับที่สองคือนางสาวกัญญาณัฐ กวานเจ้านะครับหกทับสาม มาเป็นอันดับที่สองได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก ก็สายวิทย์คณิตนะครับ ลำดับที่เจ็ดนางสาวสรัญญาคงเพชรศักดิ์อันดับที่สามนะครับได้เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดสี่ ก็สายวิทย์คณิตเหมือนกัน ลำดับที่หนึ่งของสายศิลป์ภาษาโรงเรียน Buengsamphan Wittayakom นะครับได้แก่นางสาวฉัตรชวานี สอดศรีจันทร์นะครับนักเรียนชั้นม หกทับสี่อันนี้เกรดเฉลี่ยสูงสุดมาเป็นอันดับที่หนึ่งคือ สามจุดห้าห้า และก็ แผนการเรียนวิทย์ทั่วไปขออภัยแผนการเรียนศิลป์ นะหรือแผนการเรียนทั่วไปนะครับคือนางสาวอาทิตยาสารเขียวนักเรียนชั้นม หกทับหก ได้เกรดเฉลี่ย สามจุดสี่เจ็ด ก็ทั้งหมดทั้งปวงนี้โรงเรียนได้จัดทำเกียรติบัตรแล้วก็มอบให้นะนักเรียนบางคนอาจจะยังไม่ได้ติดต่อมาขอรับแต่บางส่วนมีนักเรียนกับผู้ปกครองมารับไปแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เอ่อ เรื่องต่อไปนะครับที่อยากจะนำเรียนตรงตรงนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียน Buengsamphan Wittayakom ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนเดียว นะครับในปีการศึกษานี้ที่ได้รับการคัดเลือกจากสพมเพชรบูรณ์ ที่สำคัญนะครับนอกเหนือจากเป็นโรงเรียนดีมัธยมดีสี่มุมเมืองแล้วในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียน Buengsamphan Wittayakom ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียน เดียวอีกเช่นเดียวกันในการทดลองจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในระบบ AccuLearn นะครับโดยโรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนทดลอง ตามการทดลองของกระทรวงสาธารณสุขในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ซึ่งตอนนี้โรงเรียนก็มีการเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็อยากจะนำเรียนให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้รับทราบทั่วกัน นะครับและสุดท้ายนะครับซึ่งวันนี้อาจจะใช้เวลาพอสมควรสุดท้ายอยากฝากให้นักเรียนผู้ปกครองครูทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการประกาศของ จังหวัดเพชรบูรณ์คือ ดี เอ็ม เอช ที ที นั่นก็คือ หนึ่ง D ตัวแรกก็หมายถึงว่าให้เว้นระยะห่างคือ distancing M ก็คือหมายถึงให้ทุกคนได้ร่วมใส่แมส ใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย H ก็คือ hand wash ก็คือให้ล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อนะครับ แล้วก็ T ก็คือ test T ตัวแรก test หมายถึงให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิตลอดระยะเวลาที่เข้าไปหน่วยงานหรือในที่มี การรวมกลุ่มของคนจำนวนเยอะๆ และ T ตัวสุดท้ายนะครับก็คือให้เข้าในระบบโปรแกรมไทยชนะ เพื่อติดตามข้อมูลเพื่อรู้ความเคลื่อนไหวว่าเราไปมีทำอะไรทำอะไรอย่างไรบ้างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ และที่สำคัญทุกคนนะครับครูบาอาจารย์นักเรียนผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง ในช่วงของการปิดเรียนภาคเรียนนี้เราหวังว่าทุกคนจะฟันฝ่าวิกฤตอุปสรรคเกี่ยวกับการแพร่ระบาดไปด้วยกัน แล้วก็เปิดภาคเรียนเราหวังที่จะเห็นผู้ปกครองและนักเรียนมา ร่วมเรียนที่โรงเรียนบึงสัมพันธ์อย่างมีความสุขก็ขอให้ทุกคนโชคดีหากท่านมีข้อสงสัยประการใดๆให้ท่านติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์หรือเว็บเพจหรือเว็บไซต์ของเรียนได้ตลอดเวลาสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ